ความคืบหน้าล่าสุด ธกส.แจ้งแล้ว วันจ่ายเงินช่วยเหลือชาวนา ไร่ละ 500 บาท สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ก่อนจะไปรับชมทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง ช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามเพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ เมื่อวันที่ 3 พฤศจิกายน 2563 ที่ผ่านมานะคะ ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีสัญจรที่จังหวัดภูเก็ต คณะรัฐมนตรีมีมติอนุมัติดำเนินมาตรการช่วยเหลือเกษตรกรผู้ปลูกข้าว ประกันรายได้ข้าว พ่วงโครงการคู่ขนาน วงเงินรวม 51,858 ล้านบาทนะคะ แล้วก็ยังมีเงินสนับสนุนค่าบริหารจัดการและพัฒนาคุณภาพผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าว ปีการผลิต 2563/64 ซึ่งก็จะเริ่มในเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ เพื่อช่วยลดต้นทุนการผลิตให้แก่เกษตรกรผู้ปลูกข้าว ช่วยให้เกษตรกรมีกำลังใจในการเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตข้าว โดยในช่วงแรกเพื่อให้เกิดประสิทธิภาพในการบริหารงบประมาณของรัฐบาล ก็จะจ่ายเงินให้เกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนผู้ปลูกข้าว ปีการผลิต 2563/64 ในรอบแรกเบื้องต้น อัตราไร่ละ 500 บาท ไม่เกินครัวเรือนละ 20 ไร่ หรือว่ารับสูงสุดไม่เกินครัวเรือนละ 10,000 บาทนะคะ ล่าสุดนะคะทางธนาคารธกส.นะคะ ก็ได้เปิดเผยนะคะว่าทางธกส.ก็จะนำเสนอคณะกรรมการบอร์ดของธกส.ก่อนนะคะ เพราะว่าโครงการดังกล่าวนี้นะคะ เป็นโครงการใหม่ที่มาขอใช้เงินของธกส.เดิม จากปีที่แล้วรัฐบาลจัดสรรงบประมาณมาให้ธกส.จ่ายตรงกับชาวนา ความจริงทางธนาคารเองก็มีการเตรียมสำรองเงินบางส่วนที่จะนำไปใช้ในกิจการของธนาคารเอง ในเรื่องการอำนวยสินเชื่อต่างๆ แต่ว่าในโครงการนี้จะมาขอใช้เงินของธกส.มาจ่าย ซึ่งทางธกส.เองก็ไม่ได้ขอบอร์ดไว้ก่อน ดังนั้นก็จะต้องรอบอร์ดว่าจะเห็นชอบหรือไม่ในวันที่ 26 พฤศจิกายนนี้นะคะ ซึ่งทางธกส.ก็จะต้องมาพิจารณาว่าสภาพคล่องมีเพียงพอหรือไม่ เพราะเราเองจะเตรียมเงินไว้สำหรับโครงการประกันรายได้ 5 พืช พ่วงโครงการคู่ขนาน อีกด้านหนึ่งก็ต้องให้สินเชื่อในการดำเนินธุรกิจของธนาคารด้วย จะนำงบประมาณมาให้รัฐบาลอย่างเดียวก็คงไม่ใช่ แต่คาดว่าบอร์ดไม่น่าจะมีปัญหา คงอนุมัติเหลือครึ่งหนึ่งกว่า 20,000 ล้านบาท ซึ่งก็พอจ่ายไหว แต่ถ้าของเดิมจะจ่ายไร่ละ 1,000 บาท รับสูงสุดที่ 20,000 บาทต่อครัวเรือน ซึ่งก็ใช้วงเงิน 5.4 หมื่นล้านบาท ก็คงไม่ไหวมันสูงเกินไป แต่ถ้าจะให้จ่ายรัฐบาลก็จะต้องหาเงินกู้มาให้จ่าย อย่างนี้พอมีความเป็นไปได้ แต่จะให้ธนาคารธกส.มากู้เงินเอง เพื่อรัฐจะจ่ายช่วยชาวนา ก็คงจะไม่ได้ ทำแบบนี้คณะกรรมการบอร์ดของธกส.จะเอาด้วยหรือไม่ เพราะอยู่ดีๆก็มาเพิ่มภาระให้ธกส.สรุปนะคะในวันที่ 26 พฤศจิกายนนี้นะคะ ทางธนาคารธกส.ก็จะนำเสนอคณะกรรมการบอร์ดของธกส.ก่อนนะคะว่าจะสามารถจ่ายเงินให้ชาวนาไร่ละ 500 บาทในวันที่เท่าไหร่นะคะ ซึ่งถ้าหากว่าทางช่องของเราทราบข่าวความคืบหน้านะคะ ก็จะรีบนำมาบอกกล่าวให้กับพ่อแม่พี่น้องได้รับทราบกันต่อไปค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่รับชมรับฟังในคลิปนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ